หน้านี้หน้าลำไยเราก็ต้องกินลำไยเนาะพี่น้อง จะทำข้าวเหนียวเปียกลำไย ซื้อมาหยิบไปหยิบมาเกือบหมดละอืมอืม มา แกะลำไยกัน แกะลำไยกัน นะ ช้อน จืบ ไป ไป ตัดตรงขั้วมันออกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น้อง ทำง่ายฝุดๆในสามลูก ถ้าไปใช้มีดคว้านนะ มัน เสี่ยงมีดบาดมือ ไม่ต้องใช้มีดหรอกใช้ช้อนนี่แหละ นะ อย่ามาอยู่ห่างไกลเกินฝัน นี่ อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่อยากให้ติดอีตรงขั้วเม็ดมันอ่ะมันถ้ามันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอ่ะเออตัดออกให้เกลี้ยงเลยเออนี่เดี๋ยวจะหามา อย่าว่าพี่สอน <laughs> แกะกินหรือว่าแกะทำข้าวเหนียวเปียกก็ได้พี่น้องไง ง่ายเป็นปอกกล้วยเข้าปากเด้ เออถ้าติดขั้วมันไปเนี่ยมันติดเป็นดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเว้ย ง่ายป่ะพี่น้องนี่ แกะให้ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าทานนะคะ นะ โอ้ยม่วนเด้ว่ะ ม่วนเด้มีความสุขกับการแกะลำไยพี่น้อง <laughs> โอ้ย บ่อยากหยุดเลย เบื่อยัง เบื่อดูยัง เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างก็ได้นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ได้ยินข่าวว่าเขาฉีดยาเยอะอยู่เด้ล่ะ อืม อืม ว่ามันม่วนเนาะมันบ่อยากหยุดไหมพี่น้อง อืม อืม จะเอาไปทำอะไรอ่ะลำไยเชื่อม น้ำลำไย แกะกินสดๆ นี่เห็นบ่ขั้วอันนั่นมันบ่ติดมาเด้พี่น้อง อืม ถ้าเราทำไม่ดีนะ ขั้วมันติดมามันบ่แซ่บเด้ มันเป็นกบแก๊บกบแก๊บกบแก๊บโอ้ยว่าว่าแล้วอะกินน้ำเนี่ย อืมอืมอืม อืม โอเคโอเค เดี๋ยวแกะอีก เรียบร้อยโรงเรียนปาลิดางาผักแว่น อันนี้คือข้าวเหนียวเปียกใส่น้ำตาลนะ ทำข้นๆหน่อย เดี๋ยวใส่ลำไยลงไปมันอาจจะเหลวขึ้นสักหน่อยนะ ใส่ลำไยไปเลย ยังไงถึงเรียกว่าใช้ได้ ก็ เขาจะหอมขึ้นมานะคะ ถ้าลำไยหอมขึ้นมาก็ต้มไปสักหน่อยก็หอมอยู่นั่นแหละ ใช้ได้ นะ บ้านนี้จะไม่มีถ้วยนะ มีแต่ชามจ้ะ วันนี้เราตาแฉะกันกันวันหนึ่งเนาะ กินลำไยเยอะอย่างเงี้ย น่าจะตาแฉะเปล่า <laughs> ยอมยอมยอม <laughs> เดี๋ยวดื่มน้ำตามเยอะ <laughs> นะ เราก็ได้แล้ว ไม่หมดแล้วเนี่ย เยอะ ทำเยอะ อืม แล้วเราก็จะราดด้วย กะทิผสมเกลือ ว้าว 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 ชามหนึ่งเนอะ ยามมาร่างจะงามดังฝัน ทุก อยากกินแล้วจ้า เย็นเร็วๆหน่อย เย็นเร็วๆหน่อย จะรู้ไม่ไหวแล้ว มา ส่อง มาจอบคนดูตั้งหน่อยดิ ว้าย ควันฉุย ควันฉุย อื้อว้า ห่อนอยู่จ้ารอบถ่าแป๊บนึงเด้อ ถ่าแป๊บนึง มาพี่น้องชิมไปเรื่อยๆ ห่อนกับชิม จะรอได้ไง ป้าดทรงสีห่อนพุ่นไหวบ่ ไหวบ่พี่น้อง ห่อนบ่ โอ้ กินเมื่ออี ได้ใส่ถ้วยพักไว้ข้างๆนี่เด้อเนี่ย ยังกินบ่ทันได้พี่น้อง อืม still hot โอ้ โอ้ อืม Need to wait for ten minutes. <laughs> อืม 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 กินข้าวเหนียวก่อน เขาเลาะกินข้าวเหนียวก่อน Still too hot. Ah, still hot. Wait, wait. Wait. มากินกินพี่น้องคงจะกินได้แล้วมั้ง อืม อืม ฮ้อนอยู่จักหน่อยจ้า มันก็ต้องกินอุ่นๆเนาะ อืม อ่า ใครชอบก็ทำกินเด้อ อืม ชามเด้นี่พี่น้อง มันบ่แม่นถ้วย อืม โอ้ เออห่อน ก็ขอบคุณมากๆเด้อที่มาเยี่ยมชมอ่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.